เคยรู้สึกไหมครับว่าคำว่าอดทนไว้ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย บางครั้งมันก็เหมือนเป็นพลังให้เราสู้ต่อ แต่บางทีมันก็กลับมากัดกินใจเราเงียบๆ วันนี้เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า ความอดทนที่สร้างเราขึ้นมา กับความอดทนที่ทำร้ายเราไปเรื่อยๆ มันต่างกันตรงไหน และอยากชวนมาตั้งคำถามกับตัวเองกันสักนิดหนึ่งครับว่าสำหรับเราแล้ว คำว่าอดทน มันคืออะไรกันแน่ คือการก้มหน้ายอมรับชะตากรรมไปเงียบๆ หรือคือการยืนหยัดอย่างมีเกียรติท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ เพราะคำตอบที่เรามีต่อคำถามนี้เนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนดสุขภาพใจของเราในระยะยาวเลย หลายครั้งเลยนะครับที่เราบอกตัวเองว่า ฮึบไว้ต้องทน แต่เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า เรากำลังทำร้ายสมองของตัวเองอยู่ เรามักจะเข้าใจผิดว่าการเก็บกดความรู้สึก การแสดงว่าไม่เป็นไรคือความเข้มแข็ง แต่ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งนี้มันไม่ต่างอะไรกับระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในใจเราเลย และวันนี้ครับเลยอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับปรัชญาญี่ปุ่นคำหนึ่งที่เรียกว่ากามังคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วพอเราเอาวิทยาศาสตร์สมองมาส่องดูคู่กันนะ โห ภาพมันจะชัดขึ้นมากๆเลยครับว่า การอดทนอย่างมีศักดิ์ศรีเนี่ยมันช่วยให้เราผ่านมรสุมชีวิตไปได้ยังไง โดยที่ใจไม่พังไปซะก่อน คำว่ากามังเนี่ยนะครับ รากของมันมาจากพุทธนิกายเซน แปลแบบตรงๆก็คือการอดทนต่อสิ่งที่ดูเหมือนจะทนไม่ไหว ด้วยความอดกลั้นและศักดิ์ศรี หัวใจของมันจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่การทนเฉยๆนะครับ แต่อยู่ที่คำว่าศักดิ์ศรีนี่แหละ มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรักษาสติ การควบคุมตัวเอง และทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่ามกลางวิกฤตครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองเทียบกับอีกคำหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ คือคำว่าชิคาตะกะไน ซึ่งแปลว่ามันช่วยไม่ได้ อันเนี้ยจะให้ความรู้สึกของการยอมจำนน ปล่อยให้โชคชะตาพาไป แต่กามังนี่คนละขั้วเลยครับ กามังคือการอดทนอย่างมีเป้าหมาย เหมือนต้นไผ่เลยครับที่ถึงจะโอนอ่อนไปตามแรงลม แต่ก็ไม่เคยหักโค่น ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เป็นการอดทนที่สง่างามไม่ใช่การยอมแพ้ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองเดินทางเข้าไปในสมองของเรากันบ้างดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวลาที่เราอดทนในสองรูปแบบที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ ระหว่างการเก็บกดความรู้สึกเอาไว้ กับการกำกับดูแลอารมณ์อย่างเข้าใจและมีสติ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ แล้วบอกตัวเองว่า ห้ามรู้สึกนะ ห้ามโกรธ ห้ามเศร้า ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า suppression หรือการเก็บกดครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มันเหมือนเรากำลังพยายามกดลูกบอลยางลงไปใต้น้ำ ยิ่งเราออกแรงกดมันลงไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่งพยายามจะเด้งกลับขึ้นมาแรงเท่านั้นใช่ไหมครับ สมองของเราก็ทำงานแบบนั้นเป๊ะๆเลย ไอการเก็บกดความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันจะไปจี้ปุ่มส่วนหนึ่งในสมองที่ชื่อว่า Amygdala หรือที่เราเรียกมันเล่น ๆ ว่าเป็นศูนย์เตือนภัยของสมอง ให้ทำงานหนักตลอดเวลาเลยครับ เหมือนสัญญาณกำขโมยที่ดังไม่ยอมหยุดจนร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาเรื้อรัง ซึ่งในระยะยาวแล้ว มันส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายและสมองของเราได้เลย แต่การอดทนแบบกามังที่แท้จริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับ มันไม่ใช่การเก็บกด แต่คือการกำกับดูแลอารมณ์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของสมองส่วนที่เปรียบเสมือนเป็น ซี อี โอ ประจำตัวของเราเลยแหละครับ สมองส่วนที่ว่านี้ก็คือ สมองส่วนหน้า หรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่า Prefrontal Cortex PFC นั่นเองครับ สมองส่วนนี้ทำหน้าที่เหมือนผู้บริหารระดับสูงเลยนะ คอยกำกับดูแลความคิด การตัดสินใจ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การตีความสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเราขึ้นมาใหม่ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ คนที่มีความยืดหยุ่นทางใจสูง ไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดนะครับ เขารู้สึก แต่เขาใช้สมองส่วนหน้าหรือ PFC เนี่ยเข้ามาช่วยจัดระเบียบความคิด แทนที่จะแค่กดความรู้สึกเอาไว้ สมองส่วนนี้จะช่วยเราตั้งคำถามว่า โอเค ตอนนี้สถานการณ์มันแย่มาก แต่เราเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ความหมายของความเจ็บปวดนี้คืออะไร นี่แหละครับ คือหัวใจของความแข็งแกร่งที่แท้จริง พอเข้าใจหลักการทำงานของสมองแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะฝึก ซี อี โอ ในสมองของเราให้แข็งแรงขึ้นได้ยังไงล่ะ ข่าวดีก็คือ สมองของเรานั้นฝึกฝนได้ครับ และนี่คือวิธีง่ายๆ ที่เราสามารถเริ่มทำได้เลย มี สาม ขั้นตอนสำคัญสำคัญที่จะช่วยฝึกฝนครับ ขั้นแรกเลยคือการยอมรับความจริง ซึ่งหมายถึงการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจได้ โดยไม่ต้องไปตัดสินตัวเองนะครับ ขั้นที่ สอง คือการค้นหาความหมายในความยากลำบากนั้น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย และสุดท้ายคือการเชื่อมต่อกับคนอื่น เพราะเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้แบกทุกอย่างไว้คนเดียว เดี๋ยวเราจะมาลงลึกในข้อที่สำคัญที่สุดกันครับ ในเรื่องการค้นหาความหมายเนี่ยมีคำพูดของคุณวิกเตอร์แฟรงเคิลจิตแพทย์ผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันที่ทรงพลังมากๆเลยครับ เขากล่าวไว้ว่า มนุษย์เราทนได้เกือบทุกอย่าง ถ้าเรารู้ว่าเราทนไปเพื่ออะไร การหาเหตุผลหรือเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าความเจ็บปวดตรงหน้านี่เองครับ ที่เป็นเหมือนการออกกำลังกายให้สมองส่วนหน้า หรือ PFC ของเราแข็งแรงขึ้นทำให้เราเปลี่ยนมุมมองจากความทุกข์ทรมาน ไปสู่พลังในการก้าวต่อไปได้ สุดท้ายแล้วชีวิตเรามันก็คงหนีพายุไม่พ้นหรอกครับ จริงไหม แต่เราเลือกได้ว่าเราจะยืนหยัดท่ามกลางพายุนั้นยังไง การฝึกกามังหรือความอดทนอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่การฝืนยิ้มทั้งน้ำตานะครับ แต่คือการใช้สมองส่วนหน้าของเรานำทางหัวใจให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปอย่างมีความหมาย และสิ่งยืนยันทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งก็คือ สมองของเรามีความสามารถที่เรียกว่า Neuroplasticity ครับ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเรียนรู้และสร้างเส้นทางใหม่ ๆ ได้เสมอเลย ความแข็งแกร่งทางใจจึงไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิดนะครับ แต่มันคือทักษะที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนและสร้างขึ้นมาได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นค่อยๆเริ่มทีละนิดนะครับ อ่อนโยนกับใจตัวเองมากๆ ในวันที่รู้สึกท้อแท้ และภูมิใจในทุกครั้งที่เราพยายามลุกขึ้นใหม่ ขอให้ทุกท่านมีหัวใจที่แข็งแกร่งและงดงามในแบบของตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ